สารผมอ่านก่อนนะครับ ตอนนี้ เรามีทางเลือกให้ผู้ประกันตนได้เงินอย่างปลอดภัยสะดวกและเชื่อถือได้ โดยการยื่นคำร้องผ่าน QR code ไม่ต้องยื่นเอกสารนะครับ ง่ายนะง่ายมากเลยนะครับเห็นไหมครับ เราปลอดภัยด้วยนะครับ สังคมปลอดภัยด้วยครับสวัสดีครับ
แล้วที่หนูลงไว้ในเว็บค่ะ ลงไว้ในเว็บว่าเขายื่นมา เขาส่งไปรายงาน
เว็บของจัดหางานหรือว่า
เว็บของจัดหางาน
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าประเด็นของหนูนี่ถูกให้เลิกจ้างลาออกหรือว่าให้พัก
ให้พักงาน
อ๋อให้พักเฉยๆนี่ไม่ต้องไปลงเว็บจัดหางานนะไม่เกี่ยวกันให้ลงใน QR code ตัวนี้
ลงใหม่
ครับผม
แล้วเราต้องยื่นเอกสารอะไรไหม
ไม่ต้องทำแค่ใน QR code นี่ก็จบ
3940รออยู่เลยนะครับ ติดตามข่าวนะครับ394นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเลย แล้วไปขึ้นทะเบียนว่างงานจบ
เหมือนกันครับ
ง่ายมาก อย่างที่สอง ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือมาตรา 40 นะครับ ขณะนี้ แม้จะมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานครับบอกว่าจะมีเงินช่วยเหลือแต่ ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับเขาจะจ่ายย้อนให้ครับแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการร่างระเบียบและวิธีการ ยังไม่สามารถชี้แจงได้เท่าที่ทราบก็คือ จะมีการให้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเหมือนกับชิมช็อปใช้ครับ นะครับท่านรอติดตามข่าวอีกอาทิตย์หนึ่งครับใจเย็นๆนะครับรออยู่บ้าน รออยู่ที่บ้านก็ช่วยสังคมได้แล้วนะครับอย่าออกมาครับไม่งั้นอาจจะไม่ได้ใช้เงิน 5,000 บาทนะครับ รบกวนขอความร่วมมือพวกเราด้วยนะครับสำหรับท่านที่มายื่นว่างงานอย่าลืมนะครับ รับเอกสารแล้วอ่านครับอย่ากระจุกกันนะครับรบกวนนะครับท่านยืนอ่านห่างกันนิดนึงครับฝั่งนู้นก็ได้นะครับตรงนู้นก็ได้นะครับ2 เมตรนะครับ อย่าออตรงนี้นะครับถ้าออตรงนี้เนี่ยอันตรายต่อตัวท่านเองด้วย